สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่ลูกนี้กันนะครับผมแบตเตอรี่ลูกนี้เป็น FB135 นะครับผมที่ผมได้ขายมือสองไปให้กับลูกค้านะแต่ลูกค้า เขาแจ้งว่าสตาร์ทไม่ไหวนะเป็น รถอีแตนนะดูจากสภาพแบตก็อยู่ภายนอกตัวรถนะ น่าจะเป็นเครื่อง 3,000 แหละที่ว่าสตาร์ทไม่ไหวนะนี่สติกเกอร์ยังอยู่นะโอเคแบตลูกนี้ ผมขายไปประมาณ 3 เดือนนะอีกแค่วันเดียวหมดประกันนะหมดประกันไปเมื่อวานนะลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนเมื่อวันก่อนนะเดี๋ยวผมจะวัดความถ่วงจำเพาะให้ดูก่อนนะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ย ทำไมมันถึงสตาร์ทไม่ไหวนะ นี่เห็นไหมครับ ติดแดงนะเดี๋ยวขยับกล้องไปนิดนึง ติดแดง เห็นไหม ติดแดง ติดแดงเหมือนกันนะแต่ก็จะใกล้เคียงกัน แบตลูกนี้เนี่ยน้ำยุบมาค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยเติมให้ได้ระดับแล้วก็ ทำการชาร์จไปแป๊บหนึ่งละผมใช้โซลาร์เซลล์คีบนะวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของการใช้แผงโซลาร์เซลล์ฟื้นฟูนะแต่เรามาดูกันว่าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบไหนนะขนาดเท่าไหร่มีแรงดันมีกระแสเท่าไหร่เนี่ย ช่องนี้ติดแดงเลยนะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูก่อนนะโอเคนะ แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้ก็คือเป็นแผงนะที่ผ่านการผ่าแล้วนะผ่าก็คือผมผ่าเพื่อชาร์จตรงนะไม่ได้ ใช้ charger ช่วยนะ โอเค มานี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าแรงดันค่ากระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะ ต้องบอกก่อนว่าแผงเนี่ยวางองศาไม่ได้นะ เพราะว่าผมวางตั้งไม่ได้ระนาบ กระแสกับแรงดันก็จะไม่เยอะนะ เห็นไหม แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 14.4 นะ กระแสอยู่ประมาณ 6.89 นะแรงดันต่ำสุดอยู่ที่ 10.27 นะ กำลังงานอยู่ที่ 70 วัตต์นะ ก็เพียงพอที่จะชาร์จได้ นะไม่ overcharge แน่นอนนะ สำหรับ การชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะถ้าเกิดว่าเรามีแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้ใช้หรือว่า เอามาผ่าเนี่ย เพื่อชาร์จแบตเนี่ยเรามาดูด้านหน้าก่อนนะ นี่แผง300 วัตต์ วางในลักษณะนี้ก็คือวาง พิงไปกับรถผม นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง ผมแยก terminal ออกเป็น3ชุดนะ3ชุดก็คือชุดที่1กล้องโฟกัส ชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3เดิมของเขาจะเป็น junction box ตัวนี้สีดำใหญ่ๆที่เป็นสายออกนะผมก็เลยผ่าแยกเซลล์เป็นเซลล์ที่ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3แบบนี้ถ้าเรามาดูด้านหน้าเนี่ย เซลล์ของเขาเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็น3ชุดได้ก็คือชุดที่1แล้วก็ชุดที่2ชุดที่3นะโดยการแยก แยก busbar ตรงนี้ผ่าจากด้านหลังเนี่ย แยกเพื่อผ่าให้สองแถวเนี้ยเซลล์2แถวเนี้ยเป็นชุดที่1 2แถวนี้เป็นชุดที่2แล้วก็2แถวนี้เป็นชุดที่3แล้วก็ผ่าแยกแค่นั้นเองแล้วก็ไปต่อสายข้างหลังเป็น terminal แยกนะถ้าเราดูจากด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแถวถูกไหมต่อเรียงกันไป อนุกรมทั้งหมดนะแล้วก็นี่เหมือนกัน ที่ผมต่อไว้นะก็ มีทั้งหมด3ชุดแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาขนานกันนะมาขนานกันเป็น2สายออกมานะการขนานก็คือเอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบทั้งหมดเลยนะเพื่อที่จะได้เอากระแสเพิ่มนะ เดี๋ยวผมจะคีบก่อนนะตอนนี้แดดอ่อนแล้วแดดมันอ่อนไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะคีบไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะวัดกระแสดูว่ากระแสที่ ชาร์จจริงเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่กี่แอมป์ ตอนนี้แดดไม่มีนะแดดอ่อน ชาร์จอยู่ประมาณ3แอมป์3กว่า ไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยว นี่เหลืออยู่2แอมป์ละ ตอนที่แดดดีๆเนี่ยขึ้นไป 6-7 แอมป์นะ องศาแผงไม่ได้นะย้ำนะว่าองศาแผงมันไม่ได้ถ้าองศาแผงได้เนี่ยกระแสชาร์จก็จะขึ้นเยอะนะถ้าองศาแผงก็คือเราวางแผงให้ได้ระนาบนะต้องระนาบกับ พื้นดินแล้วก็เอียงขึ้นมาตามองศาของแดด นะแต่ตอนนี้ผมวางเนี่ย ตะแคงไปกับรถไม่ได้วางได้องศาก็กระแสก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะผมก็คีบชาร์จโดยตรงนะอันนี้คือเป็นวิธีการแล้วก็เทคนิคในการใช้โซลาร์เซลล์ ชาร์จฟื้นฟูแบตได้เหมือนกันนะถ้ากรณีที่เราไม่มีแผงแบบนี้หรือมีแผงลักษณะก็คือเป็นพวกแผง18โวลต์แผง18โวลต์คือเป็นพวก แผงอย่างเงี้ย140วัตต์150วัตต์อะไรพวกเนี้ยแรงดันขาออกแรงดันลอยอยู่ที่18โวลต์ อย่างพวกเนี้ย22โวลต์นะ22โวลต์สูงสุดแรงดันใช้งานจริงอยู่ที่18แบบพวกนี้ก็คีบตรงได้เหมือนกัน นะกระแสมันไม่เยอะ แรงดันสูงๆเนี่ยมันจะช่วยในการชนะความต้านทานในกรณีที่แบตเตอรี่มัน มีความต้านทานสูงจากการเสื่อมหรือมีซัลเฟตเยอะนั่นเองนะนี่ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะ ผมก็จะมีเทคนิควิธีการทำแบตเตอรี่มาให้ดูเรื่อยๆนะนี่ เห็นไหม2กว่าเห็นไหม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน EP หน้านะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ